ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักฮักแพงสู่ขู่โซนครับ ผมเบาโก้ครับนุ่มหนามนคนบรบือลูกชายหลาเมืองมหาสารคามมื้อนี้มีโอกาสมาถ่ายทำคลิปวิดีโอดีๆคลิปหนึ่งครับ ในงาน ประกวดแพะแห่งชาติครั้งที่ 19 นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเป็นเจ้าภาพ
กรรมการนะครับเนื่องจากว่า
แองโกไม่ผัดฟันครับเพศผู้
กรรมการก็ ลงความเห็นเป็นเอกฉันท์นะครับในวันนี้ เนื่องจากมันมีตัวที่เล็กกว่าเพื่อนนะครับทีนี้เหลืออยู่2ตัวก็คือเบอร์1กับเบอร์3นะครับ ซึ่ง มีคะแนนใกล้เคียงกันมากสูสีกันมากนะครับ
แองโกไม่ผัดฟันเพศผู้ครับเดี๋ยว
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะ ความยาวความพร้อม
กรรมการกำลังจะพิจารณานะครับ
จริงๆเขาเป็น
ว่าตัวไหนจะเป็น
ต้องบอกว่าเป็นแพะเด็กอยู่
ได้แชมป์นะครับ
แต่ว่าณวันนี้เขามีความพร้อมเกือบหรือเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะครับก็คือ แพะเด็กแต่ว่าสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราเปรียบเทียบกัน ที่ผมบอกว่าที่กรรมการเห็นว่าใกล้เคียงกันมากไม่ว่าจะเป็นลักษณะ ความยาวใกล้เคียงกันเลยนะครับ ความเป็นพ่อพันธุ์ความสมบูรณ์ของอัณฑะ ข้างซ้ายข้างขวาถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่าสมดุล ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ
นี่คือกรรมการกำลังจะพิจารณาตัดสินนะครับ
ในเรื่องของความกว้างของหน้าอก ทีนี้เริ่มมองเห็นแล้วนะครับ ความกว้างของหน้าอกก็คือสิ่งที่มันจะถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกได้ ก็เห็นว่าเบอร์3เริ่มได้เปรียบนะครับในเรื่องของความกว้างของหน้าอก ทีนี้มาดูลักษณะอีกอันหนึ่งที่เรา มักจะคัดเลือกก็คือความตรงของหลัง นะครับเราดู คะแนนใกล้เคียงกันนะครับคะแนนใกล้เคียงกันแต่ว่า เบอร์3จะได้เปรียบทันทีแล้วนะครับในเรื่องของความตรงของหลัง แล้วก็โดยลักษณะทั่วไปกระดูกเชิงกรานของพันธุ์แองโกลเบียนเขาจะรีบกว่าถ้าเปรียบเทียบกับพันธุ์บอที่อยู่สนามโน้นนะครับ ความกว้างของกระดูกเชิงกรานตัวนี้ก็ได้เปรียบ
นี่คือบรรยากาศการประกวดแพะนะครับแองโก
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับผลออกแล้วนะครับแองโกลเบียนรุ่นแรกรุ่นเพศผู้ไม่ผัดฟันนะครับเบอร์3ได้ที่1เบอร์1ได้ที่2แล้วก็เบอร์2ได้ที่3 นะครับ
ครับนี่คือได้แชมป์นะครับนี่ก็คือที่2ครับ
ใช่
ครับนี่ก็คือการประกวดนะครับ
พันเจ้าของแพะนมนะครับเพศเมียไม่ผัดฟัน
ครับนี่ก็คือประกวดแพะพันบอครับ กรรมการกำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าตัวไหนจะได้แชมป์
ระหว่างนี้นะครับเห็นท่านผู้ชมเข้าสู่สนามที่2 แล้วนะครับ
รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพศผู้ไม่ผลัดฟันนะครับใครจะได้แชมป์ครับติดตามชมครับ
ขอลงทะเบียนนะครับ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผลการตัดสินออกนะครับจะได้รู้
เพศเมียแองโกลเบียนไม่ผัดฟันที่สมัครไว้มี8 ตัวนะครับตอนนี้เข้าสู่สนามแล้ว3 นะครับ
ว่าใครจะได้แชมป์ปีนี้นะครับของ อำเภอบรบือครับ ประกวดแพะแห่งชาติ
แองโกลเบียนเพศเมียไม่ผัดฟันนะครับ
ครั้งที่ 19 2566 ครับ
ก็ถือว่าปวดหัวกันเลยนะครับลงสนามครั้งแรกนะครับแต่ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มีการ
นี่ก็คือบรรยากาศการประกวดแพะนะครับอีกสักครู่นึงจะได้รู้ครับว่า
ปี66นะครับ
แพะพันบอไม่ผัดฟันเพศผู้ใครจะเป็นแชมป์นะครับปีนี้
จะเยอะขนาดนี้ แพะพันธุ์มอเนี่ยเป็นแพะเนื้อครับซึ่ง ลักษณะของแพะอันนี้เนี่ย จะมีลักษณะรูปร่างนะครับค่อนข้างนะครับไม่สูงนะครับ มีกล้ามเนื้อใหญ่นะครับกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับให้เนื้อเยอะนะครับ สายพันธุ์มอหรือมาดีเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงกันนะครับมีสีขาวสีน้ำตาลแล้วก็ออกสีแดงๆนะครับ
ต้องการกำลังพิจารณาอยู่นะครับ
ต้นกำเนิดก็มาจากแอฟริกาครับออสเตรเลียแล้วก็แพร่กระจายไปในทั่วโลกนะครับบ้านเราก็เป็นพันธุ์ที่กำลังนิยมเลี้ยงมากที่สุดนะครับและพันธุ์นี้ให้เนื้อดีนะครับแต่ด้วย ความ ที่ขนาดที่ใหญ่นะครับลำตัวที่ใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญรองลงมาก็คือขา เพราะฉะนั้นแพะหลายตัวที่ถูกคัดออกไปในรอบหนึ่งรอบสองเนี่ย จะสังเกตว่ากรรมการจะให้เดินหรือดูบริเวณขานะครับดูตลอดเลยเพราะว่าขาเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากมาดูแพะเบอร์หนึ่งนะครับแพะตัวแรกเป็นแพะที่สวยที่ดูดีนะครับมีลักษณะลำตัวที่กว้างนะครับ
เดี๋ยวได้รู้กันครับว่าใครจะชนะนะครับ
ลำตัวเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับคล้ายๆทรงของแพะเนื้อนะครับ
กรรมการก็หนักใจนะครับก็ถือว่ามาทั้งหมด 6ตัวครับ
แต่ข้อติของแพะตัวนี้เนี่ย
ใครจะได้แชมป์ปีนี้คอยชมครับ
ที่อาจจะทำให้คะแนนเขาหล่นลงไปเยอะก็คือเวลาเดินเขาก็จะเดินขาบิดๆนะครับและเราให้ความสำคัญของขานะครับอันที่สองคือเพศผู้นะครับที่จะเจริญไปเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยเราจะดูอัณฑะด้านหลังด้วยนะครับว่าขนาดของอัณฑะมีขนาดเท่ากันนะครับไม่เดียวนะครับแล้วก็จะต้องมีความสมมาตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสองตัวท้ายๆเนี่ยชัดเจนเลยว่าอัณฑะมัน อาจจะมีความผิดปกติอะไรจะไม่เป็นไรนะครับก็จะถูกตัดคะแนน
อันนี้คือนะครับ
ส่วนของสันหลังนะครับจะต้องตรงนะครับจะต้องตรงลำตัวยาวและอกกว้างเพราะฉะนั้นแพะที่เข้าเกณฑ์ตรงนี้นะครับ
ผลการ พิจารณานะครับ หลักเกณฑ์ของการประกวด แพะพันบอไม่ผัดฟันเพศผู้ครับ
ก็มีหมายเล
เบอร์ไหนจะได้แชมป์ครับ
ข 3และหมายเลข12หมายเลข8 นะครับ
ดูครับ
แล้วก็จะมีหมายเลข
ทั้งหมด6 ตัวครับปีนี้
11หรือแต่ว่าความมากของผมจะสู้3ตัวนี้ไม่ได้นะครับขาหน้าการเดิน
รอลุ้นกันครับใครจะได้แชมป์ ในรุ่นนี้ครับ สักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวได้รู้ผลกันครับ
เพราะฉะนั้น ก็คือระหว่างหมายเลข12กับหมายเลข3นะครับแข่งกันนะครับ
ลุ้นกันครับใครจะได้แชมป์
ลำตัวยาวพอๆกันนะครับแต่ลักษณะของการยืนเนี่ยหมายเลข 12จะดูดีหน้าอกจะมีขนาดใหญ่
2ตัวนี้นะครับ 3 กับ 12 ใครจะเป็นแชมป์นะครับ
ลำตัวยาวสวยนะครับหลังไม่แอ่นนะครับเหมือนกันไปนิดเดียวนะครับระหว่างหมายเลข12เลข3หมายเลขที่หนึ่งได้แก่หมายเลข12ครับ
ลุ้นเลยครับ ชนะเลิศหมายเลข12ครับ โอ้ไม่ธรรมดานี่ครับแชมป์
ตัวอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
หมายเลขที่ลำตัว ตรงนะครับหลังตรงหน้าอกใหญ่นะครับที่สามตัวหลังแต่เสียตรงขา ข้อเสียขาก็ได้แก่3หมายเลข1ครับ
ครับตัวนี้ได้ที่3นะครับ ที่3
ขอบคุณท่านอาจารย์ค่ะก็
ครับมีผลการตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแพะพันธุ์บอเพศผู้รุ่นไม่ผลัดฟันนะคะ ได้แก่หมายเลข 12 นะคะ ตอนนี้น่าเชิดมากสมมงมากเลยค่ะ
หนึ่งได้ที่ 3ใช่ไหมครับที่ 3 ครับอันนี้ 3ได้ที่ 2ครับ
สวยงามแล้วก็ แพะ ตัวอื่นนะคะขอบคุณท่านเกษตรกรท่านเจ้าของเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ได้
นี่ก็คือแชมป์ครับ นี่ครับนี่ก็คือไม่ผัด
เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดในรุ่นนี้ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
นี่คือเจ้า ตัวแชมป์นะครับ หมายเลข
สำหรับสนามที่1เสร็จไปแล้วนะครับ1รุ่นนะครับ
12ครับ
สนามที่2ที่3กำลังพิจารณา
นี่ก็คือแชมป์ปีนี้ครับหมายเลข12
ครับมาสองตัวคือเบอร์หนึ่งครับสีขาว
เพศผู้พันบอไม่ผัดฟันครับนี่ตัวแชมป์เลย